สวัสดีครับ นะครับวันนี้ Kru-Peat นะครับก็จะมาสอนย้อนหลังแหละนะครับ จริงๆก็คือจะมาทำงาน ชิ้นล่าสุดคือ Excel นะครับตั้งแต่ศูนย์จนไปถึงจบเลยนะครับ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้ตั้งแต่แรกจนถึงจบก็ ส่งงานครูได้เลยนะครับ อารมณ์เหมือนมา spoil อะเนาะมาสอนงานนะครับ อาจจะมาช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เพราะว่าโหช่วงนี้ยุ่งมากติดธุระนะครับนู่นนี่นั่นไปหมดภารกิจเยอะแยะนะครับ ก็ยังไงก็ตามส่งย้อนหลังได้ตลอดนะครับอ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ Excel เนาะวันนี้นะครับ Excel อ่ะ นะครับก็เปิดโปรแกรม Excel มานะครับในห้องคอมเนี่ยแหละนะครับ ก็จะทำย้อนหลังก็ได้นะครับ หรือจะไปทำที่บ้านก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เริ่มต้นนะครับเกิดเลยเนาะนะครับ เราก็จะรู้จักแถวไปแล้วเนาะแถวก็คือจะอยู่ด้านซ้ายนี่ถูกต้องไหมครับ ข้างบนก็จะเป็นคอลัมน์นะครับอ่ะอันนี้คือทบทวนเบื้องต้นนะครับ เซลล์ที่คุณระบายสีนี่ก็เรียกว่าเซลล์ D3 รู้ได้ไงว่า D3 ก็ดูจากชื่อตรงนี้ก็ได้นะครับ D3 เราก็จะเรียกแทนว่าเนี่ย D3 เก็บค่าอะไรไว้ก็เก็บ5นะครับเก็บ5ไว้นะครับแต่ 5 ที่นี้ยังไม่ได้เป็นตัวเลขหรืออะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเราต้องไป format cell อีกทีหนึ่งอันนี้ทบทวนความรู้เดิมนะครับทบทวนความรู้เดิมอ่ะมาเริ่มที่งานเลยดีกว่านะครับมาเริ่มที่งานเลย นะครับ งานของเราเนี่ยที่ครูให้ตั้งชื่อร้านใช่ไหมนะครับครูก็ตั้งชื่อร้านเหมือนเดิมแล้วกันกดซูมก่อนนะกด Ctrl แล้วก็ scroll เมาส์ก็ได้หรือจะเลือกตรงนี้ก็ได้ด้านซ้ายเห็นไหมครับ ด้านซ้ายตรงนี้ครูอาจจะบังอยู่เนาะนะครับเพราะว่าครูมีหน้าจออยู่ด้านขวาล่างก็บังตรงนี้นะครับแต่ว่าซูมได้นะครับขวาล่างกด Ctrl นะครับ Ctrl แล้วก็ scroll เมาส์ชื่อร้านครูนะครับ Kru-Peat นะครับ Kru-Peat อาหารตามสั่ง นะครับ Kru-Peat อาหารตามสั่งนะครับอันแรกประกอบไปด้วยอะไรนะลำดับใช่ไหมครับ แล้วก็รายการนะครับแล้วก็ราคานะครับแล้วก็จำนวน นะครับแล้วก็ยอดรวม ทีนี้ครับเราได้หัวข้อมาแล้วก็คือคอลัมน์ใช่ไหมครับเราก็ทำการ merge ก่อนเราต้องทำการ merge merge คืออะไรครับ merge ก็คือการผสานใช่ไหมครับ merge ก็คือการผสานเซลล์คือการ ยุบเซลล์ให้มันเป็นเซลล์เดียวกันนะครับทำอย่างนี้อ่ะ คุมไปเลยครับตั้งแต่ A ถึงอะไร A ถึง E นะครับทำไมเราต้องเลือก A ถึง E ล่ะก็เพราะว่าถ้าเรา A ถึง F ได้ไหมก็ได้ครับ A ถึง F ก็ได้แต่ว่าเป็นยังไงครับมันก็จะล้นไงเพราะว่าคอลัมน์เรามีถึง E ถูกต้องไหมล่ะนะครับอ่ะก็รวบไปเลยตรงไหนล่ะครับนี่ไงครับภาษาและจัดกึ่งกลางอย่างของคุณเนี่ยใช้เป็น365นะครับ Microsoft 365 เวอร์ชันภาษาไทยนะครับอังกฤษก็ได้แหละแต่ว่าติดตั้งเป็นภาษาไทยไว้ก็จะเลือกตรงนี้ครับภาษาและจัดกึ่งกลางถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะ Merge and Center นะครับอ่ะพอภาษาเสร็จปุ๊บเราก็ขยายตัวหนังสือหน่อยก็ได้ให้มันแบบเป็นชื่อร้านหน่อยนะครับเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรได้ปกตินะครับแล้วแต่เลยนะครับว่าเราจะเปลี่ยนฟอนต์อะไรนะครับโหฟอนต์นี้หน้าตาน่าเกลียดสุดๆไปเลย นะครับเอา ครูว่าเอาฟอนต์เดิมดีกว่านะครับเอาฟอนต์เดิมแล้วกันแล้วค่อยไปแก้นะครับค่อยไปแก้ลงสีนิดนึงไหมล่ะนะครับลงสี ครูว่าเป็นสีส้มก็ได้นะครับสีส้มนะครับตรงนี้ก็ใส่1 2 3มี3อย่างใช่ไหมครับเอามี3อย่างแต่บางคนบอกว่าครูครับผมอยากทำ5อย่างทำไงอ่ะนะครับหรือว่าอยากทำเป็น100อย่างทำไงแล้วขี้เกียจพิมพ์เลขก็กด Ctrl ค้างเอาไว้ Ctrl จะอยู่ที่ไหนครับครูก็จะเอาให้ดูยังไงดีเลยเนี่ยยกคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ Ctrl อยู่ไหนเนี่ยนี่ครับซ้ายล่างคีย์บอร์ดนะตรงนี้นะครับ Ctrl ซ้ายล่างคีย์บอร์ดยกมาได้เลยนะครับแล้วก็กดไปนะครับ กดปุ๊บ แล้วมันก็จะมีเครื่องหมายบวก2อันขึ้นมาแล้วก็ลากไปเรื่อยๆเห็นไหมครับมันก็จะง่ายดี run ลำดับให้นะครับ run ลำดับให้อ่ะอันแรกครูนึกอะไรกบทอดนะครับปลาทอดไก่ทอดครูเอาง่ายไว้ก่อนนะตอนนี้เอาง่ายไว้ก่อนเลยนะครับราคาอันนี้สัก60ป่ะอันนี้ปลาแพงหน่อย120ไก่ทอดจากต่างประเทศราคา 1,600 อ่ะประมาณเนี้ยจำนวนอันนี้กบทอด5ตัวปลาทอด10ที่ไก่ทอดอีก17ที่นะครับ ปุ๊บเราได้อย่างนี้แหละนะครับเราได้อย่างนี้แหละเราก็บางคนบอกครูครับอยากให้มันอยู่กึ่งกลางทำไงอ่ะนี่ไงครับเรากดที่คอลัมน์ก็ได้แล้วก็เลือกให้มันอยู่กึ่งกลางแบบนี้ได้เหมือนกันรายการอยากจะให้อยู่กึ่งกลางไหมนะครับแต่ครูเน้นย้ำเลยเรื่องของราคากับจำนวนเนี่ยครูอยากให้มันชิดไว้ก็ได้นะครับยิ่งราคาเนี่ยควรจะชิดขอบขวาไว้เพราะว่ามันจะได้ดูง่ายนะครับมันจะได้ดูง่ายเนาะอ่ะทีนี้ครับเราได้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาทำตารางวิธีการทำตารางทำยังไงครับเราก็มาคุมตั้งแต่ลำดับจนมาถึงตรงนี้นะครับ E5 ตรงนี้นะครับลำดับจนมาถึงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เลือกคำว่าจัดรูปแบบให้เป็นตารางหรือว่า format as table นะครับเราก็เลือกไปเลยอ่ะคุมไปกดปึ้งเห็นไหมครับมันก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้มาละ นะครับมันจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ละทีนี้ครับยอดรวมเนี่ย เราก็จะไปใส่สูตรนะครับเราก็จะไปใส่สูตรในที่นี้คือเราเรียนไปแล้วเนาะนะครับมีสูตร sum หายอดรวมนะครับสูตร average หาค่าเฉลี่ยสูตร parse text แปลงเป็นจำนวนนะครับแปลงจำนวนเป็นข้อความนะครับมี min ก็คือสูตรน้อยสุด max นะครับสูตรมากสุดนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับจะได้ไปทีเดียวเลยอ่ะทีนี้ครับเรามาใช้สูตร sum ก่อนคือหาผลรวมไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับเราจะใช้สูตรหาเนี่ยเราจะต้องเท่ากับก่อนเสมอเลยนะครับเราไม่สามารถเอา60นะครับมาคูณกับ5ได้เป็นแบบนี้เห็นไหมครับมันคือข้อความธรรมดาเฉยมันไม่ใช่ตัวเลขมันไม่ได้คูณกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใส่เท่ากับนะครับ60คูณ5แบบนี้ก็ได้นะครับแต่มันจะได้หมดเลยเห็นไหมนะครับแล้วมันนี้มันเกี่ยวด้วยเหรอ120คูณ10จะได้300ได้ยังไงถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำแบบคูณด้วยมือนะครับกรอกแบบแมนนวลไม่เอาเราจะใช้สูตรครับก็คือเท่ากับนะครับ sum นะครับวงเล็บเปิดนะครับนี่คือสูตรหาผลรวมนะแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับราคาคูณกับอะไรคูณกับจำนวนจะได้ยอดรวมทั้งหมดวงเล็บปิดกด enter เห็นไหมครับมันจะได้ราคาตรงนี้มานะครับหลังจากนั้นพอเราได้ราคาเสร็จปุ๊บเราอยากจะใส่ลูกน้ำให้มันหน่อยนะครับเราก็เลือกตรงนี้ก็ได้นะครับกดเนี่ยที่คอลัมน์บนสุดเลยนะครับแล้วเลือกคำว่าอะไรครับ จัดรูปแบบเซลล์นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่สกุลเงินหรือ currency นะครับ แล้วก็เลือกทศนิยมไหมครูไม่เอานะครับจำนวนมีไหมล่ะไอสัญลักษณ์ไทยบาทอยู่ไหนเนี่ย นะครับ สัญลักษณ์ symbol ตัวบาทนะครับ ก็ลองหาดูแล้วกันนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับเนี่ยบาท B A H T นะครับ T H T H B มีไหม T H B T H B อ่ะมีครับไทยบาทแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ครูว่ามันเกะกะเกะกะตาไปหน่อยนะครับครูจะเอาแค่ใส่เป็นลูกน้ำพอนะครับ ก็จะเลือกจัดรูปแบบเซลล์สกุลเงิน นะครับทศนิยมไม่เอานะครับ ก็ใส่เป็นเลข0นะครับ สัญลักษณ์ไม่เอานะครับ จริงๆอาจจะเอาคำว่าบาทก็ได้ แต่ครูขี้เกียจหานะครับ มันมีบิตคอยด้วยเนาะ เพราะว่าของครูมันเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ 365 นะครับ เสียตังค์นะครับ อันนี้เสียตังค์รายปีนะครับ กดเลย โอเค เนี่ย มันก็จะมีลูกน้ำมาให้ก็ดูง่ายขึ้นหน่อย อันนี้ก็เหมือนกันครับ ราคาก็เหมือนกัน แต่บางคนบอกครูครับ ผมมีวิธีไวกว่านี้ไหมขี้เกียจมาคลิกขวาแล้วจัดรูปแบบเซลล์มีครับ กดไปที่คอลัมน์ตรงนี้ แล้วเลือกอะไรครับ นี่ไง ตรงนี้ไงนะครับ แล้วก็เลือกอะไรอะใส่นี่ไง อย่างนี้ก็ได้ เอาไหมล่ะ ทศนิยมไม่เอา ก็หักไปแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม มันก็จะมีบอกอยู่ นี่ไงสัญลักษณ์บาทตรงนี้ก็มีนะครับ ลองดูนะครับ ลองดู อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นแบบย่อ ใครดูไม่ทันกดย้อนกลับได้ตลอดนะครับ ใครดูไม่ทันกดย้อนกลับได้ตลอด ทีนี้ครับ เรามาหายอดรวมทั้งหมดนะครับ ยอดรวมทั้งหมดนะครับ อันนี้เราจะมาแปลนะครับ ยอดรวมทั้งหมด เหมือนกันนะครับ แต่เป็นแบบว่า นะครับ ข้อความนะครับ เป็นแบบข้อความ ไปไหนละอันนี้แบบข้อความนะครับ ถามว่าครูครับ ตรงนี้ทำไมมันไม่ขึ้น เต็มข้อความล่ะ ก็เพราะว่าเราขยายมันได้ไง เห็นไหมครับ เราขยายคอลัมน์ได้ โดยการยืดแบบ manual ก็ได้ หรือจะกด double click ก็ได้ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมครับ ยอดรวมทั้งหมด value ตรงนี้ช่างมัน เพราะว่ามันเป็นค่า error อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีตัวเลขบอกไงนะครับ มันเป็นข้อความไง มันคำนวณไม่ได้นะครับ แต่ถ้าครูใส่อย่างเงี้ย 5 นะครับ ตรงเนี้ย 10 เนี่ย มันคำนวณให้เลย 50 เห็นไหมครับ แต่ครูพอดีครูใส่เป็นข้อความก็เลยเว้นว่างไว้อย่างนี้นะครับ ต่อมาครับ มีค่าเฉลี่ยนะครับ ค่ามากสุดนะครับ แล้วก็ค่าน้อยสุดนะครับ แล้วก็จำนวนนะครับ จำนวนคือจำนวนทั้งหมด ตอนนี้เราดูด้วยตาเปล่าเราก็รู้แล้วว่ามันมี 3จำนวน แต่ในกรณีที่มันมากกว่า 3 ล่ะ สัก 33,478 รายการอย่างเงี้ย เรามานั่ง มันใช้สูตรง่ายกว่านะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเลยนะครับ อันดับแรก อันนี้ delete ทิ้งไป สูตรยอดรวมคืออะไร sum เหมือนกันครับ วงเล็บเปิดนะครับ ยอดรวมทั้งหมด ยอดรวมอะไรอ่ะ ยอดรวมราคาหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เราจะต้องเป็นยอดรวมตรงนี้ครับ ยอดรวมที่เกิดการบวกลบคูณหารแล้วนะครับ แล้วก็กด enter อ่ะ ยอดรวมข้อความสูตรคืออะไร บาทเทคนะครับ เราจะเอาเซลล์ไหนมาโชว์ล่ะ ก็เซลล์ E6 นี่ไงนะครับ เพราะว่าเป็นคือยอดทั้งหมดและเราจะได้เป็นตัวหนังสือแบบนี้นะครับ ทีนี้ครับค่าเฉลี่ยของเราอะไรครับ ค่าเฉลี่ยของเราก็คือสูตร average ครับ นะครับ คลิกเลย average ของอะไรครับ 3 ตัวบนเหมือนเดิม เพราะว่าเรามีอยู่ 3 รายการเนาะ มากสุดเหมือนกันครับ ค่า max ครับ วงเล็บเปิดครับ คุมมา 3 รายการ ดูด้วยตาเปล่านี้ก็รู้นะครับ แต่ในกรณีที่มันเยอะนะครับ เราก็ต้องใช้สูตรแทนได้นะครับ min คุมไปเลยครับ เห็นไหม จำนวนนะครับเขาครับ เท่ากับเขานะครับ แล้วก็คุม 3 อันนะครับ คุม 3 นี้นะ ลำดับนี้คุมอันนี้นะครับ นับจำนวนกด ได้ 3 จำนวน เห็นไหมครับ โอเค นะครับ นี่คือเสร็จแล้วสำหรับครึ่งแรกที่เราสอนไปในชั่วโมงแรกนะครับ ต่อมาเนี่ยคือเราจะต่อยอดในคาบที่ 2 ก็คือทำต่อจากงานเดิม งานแรกมีเท่านี้ครับ เสร็จสิ้นแล้วอีกนิดนึงแล้วกัน อาจจะใส่กรอบให้มันหน่อยก็ได้นะครับ ครูลืมบอกนะครับ เส้นทั้งหมดเนี่ย เส้นขอบอาจจะใส่ให้มันหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ บางคนก็ใส่ บางคนก็ไม่ใส่ตรงนี้ครูอาจจะไม่ใส่ นะครับ ก็ไม่มีเส้นขอบก็ได้ ข้างบนก็จะมีแค่ตรงนี้ที่เป็นคิดนะครับ ที่ไม่ใช่ยอดรวม นะครับเห็นไหมตรงนี้ด้านล่างก็จะมาบอกหมดเลยนะครับ เป็นรายละเอียดนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับ เราจะใช้สูตร index นะครับ เราจะใช้สูตร index นะครับ สูตร index คืออะไรนะครับ สูตร index ก็คือเราจะดูรายการนะครับ รายการเฉพาะนะครับ ดูแยกรายการเฉพาะ order นะครับ ลำดับ order ก็คือเนี่ยลำดับ 1 2 3เนี่ยนะครับ เฉพาะลำดับ order นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็คือ รายการนะครับ อันนี้ก็คือจำนวน นะครับ อันนี้ก็คือ ราคา นะครับ ราคายอดรวม เห็นไหมครับ ทีนี้ครับ ปุ๊บ เราจะต้องทำอะไรนะ ผสานเซลล์ก่อนนะครับ ผสานเซลล์ก็กดไปเลยนะครับ เราจะใส่สีไปนิดนึง เปลี่ยนสีบ้างแล้วกัน ขอเป็นสีเขียวบ้างนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องทำให้มันเป็นตาราง add a table อะไรนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องทำเป็นตารางนะครับ รายการเนี่ยนะครับ รายการคือไม่ใช่พูดผิดนะครับ เราจะดูคำว่าลำดับนะครับลำดับนะครับ ตรงนี้รายการนะครับจำนวนเราไม่เอานะครับ โทษทีนะครับลำดับนะครับลำดับออเดอร์แหละนะครับเนี่ย1 2 3นะครับลำดับรายการนะครับ ทีนี้เราจะมาใช้สูตรนะครับ ก็คือ index นะครับ index นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดสังเกตดูว่ามันจะมีคำว่า array array คืออะไร array คือการที่เราแบบ ในการรวมกลุ่มนะครับ ชุดกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นชุดกลุ่มของรายการอาหารนะครับ ชุดกลุ่มของราคา ชุดกลุ่มของยอดรวม เราจะเป็นชุดกลุ่มนะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้นะครับ อ่ะมาดูต่อนะครับ ทีนี้ index อะไรล่ะนะครับ index array นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ เราต้องมาดูที่รายการโทษทีนะครับ index นะครับ index array array อันไหนครับ array อันนี้นะครับ array อันนี้ นะครับ รายการนะครับโอ้ยโทษทีโทษทีนะครับ รายการใช่ไหมถ้ารายการเราต้องไปอันนี้ รายการเราต้องไปดูที่ B3 ถึง B5 นะครับ แล้วเรากด enter เลยไหมไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ เราจะต้องกดอันนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะกด enter วงเล็บปิดเนี่ย เราต้องใส่ลูกน้ำคอมมาแล้วเราต้องมาเลือกเซลล์อะไรครับ E15 ในการอ้างอิงนะครับ เวลาเราใส่ลำดับ 1 รายการอะไรจะขึ้นกบทอด ใส่ลำดับ 2 รายการอะไรจะขึ้นปลาทอดแบบนี้นะครับ แบบนี้อ่ะลองกดปิดไปปึ้ง อ่ะนะครับ แป๊บนึงนะครับ เอาใหม่นะครับ array นะครับ กด นะครับ เลือกปุ๊บ B3 ถึง B5 นะครับ แล้วก็กด แล้วก็อันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเซลล์ตรงนี้นะครับ แล้วกด enter นะครับอ่ะเราจะเลือก1ปุ๊บ นะครับ เห็นไหมมันก็จะขึ้นกบ 2 ปลาทอดนะครับ 3 ล่ะปุ๊บอ่ะไก่ทอด เห็นไหมครับ เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ยอดรวมราคามันยังไม่มาทำยังไงครับทำเหมือนกันครับ พิมพ์ index นะครับดับเบิลคลิกเลย array อันไหนครับ array เราจะเป็นยอดรวมละนะครับ ยอดรวมแล้วว่าเราได้เท่าไหร่นะครับวงเล็บปิดเลยเปล่ายังครับ เราต้องใส่ลูกน้ำก่อน แล้วเลือกอะไรครับ อ้างอิงเซลล์ที่ E15 นะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่เลขอะไรมันจะได้โชว์ขึ้นมา กด enter ปึ้ง เห็นไหมครับ ตรงไหมเอ่ย อันนี้ไปด้านขวาหน่อยนึงนะครับ ตรงไหมเอ่ย ราคายอดรวม 300 ใช่ไหมเนี่ย ถูกต้อง เห็นไหมครับ ต่อมายอดรวมถ้ากดเลข 3 ยอดรวมจะต้องเป็น 27,200 เป็นไก่ทอด เห็นไหมครับ อันเนี้ยคือเราจะสามารถโชว์ได้ว่า สมมุติว่ารายการออเดอร์ที่58 เกิดปัญหาขึ้น เราก็ดูเลขออเดอร์เลยว่า อ๋อ 58 เหรอ นะครับ เราจะสามารถมาดูได้ว่ารายการอะไรอยู่ในออเดอร์ 58 แล้วราคาของออเดอร์ 58 เป็นราคาเท่าไหร่ เราก็จะสามารถเรียกใช้ได้โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งหาไล่หาทีละเซลล์ทีละแถวทีละแถวใช่ไหมครับ มันก็ลำบาก อันเนี้ยนะครับจะเป็นประโยชน์มากในเรื่องของกรณีแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้ครับ เราต่อมาฮะรายการสุดท้ายแล้ว เราจะต้อง Export ออกมาเป็นกราฟ เราต้อง Export ออกมาเป็นกราฟทำยังไง วิธี Export ออกมาเป็นกราฟเนี่ย เราจะสามารถเลือกได้เลยครับว่าเราอยากจะเปรียบเทียบอะไรกับอะไร อย่างของครูเนี่ยนะครับครูจะเปรียบเทียบ กบทอดนะครับ อยากรู้ว่ายอดขายเนี่ยนะครับ ยอดขายเนี่ย นะ ยอดขายถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ อยากจะรู้ว่าได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ กบทอดกี่เปอร์เซ็นต์ ปลาทอดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ไก่ทอดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ครูเอาสัก25ไปนะครับ เยอะๆหน่อยนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะแบบนี้ครูว่าอันนี้แพงไปว่ะไก่ทอดนะครับ เอาสัก1,000นะครับ ยอดซื้อสัก2 3อันแล้วกันนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับ เห็นนะ ราคาเปลี่ยนหมดเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยน เห็นไหมครับ 5,700 เปลี่ยน ถ้าใส่เลข5เนี่ย มันก็เปลี่ยน เห็นไหมครับ เพราะว่าเราผูกสูตรเรียบร้อยแล้วไงนะครับ เราผูกสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มา เราจะมาทำเป็นตารางนะครับไม่ใช่เป็นตารางเป็นกราฟนะครับทำยังไงครับเราจะคุมตรงนี้ก่อนรายการกบทอดปลาทอดไก่ทอดแล้วครูจะกด Ctrl เหมือนเดิมเนาะซ้ายล่างคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็คุมนะครับยอดรวมนะครับแล้วไปเลือกในหัวข้อแทรกนะครับนี่ไง แผนภูมิที่แนะนำหรือจะเป็นแผนภูมิวงกลมก็ได้แต่ครูเนี่ยจะ Export ออกมาเป็นตัวแผนภูมิวงกลมเนี่ยนะครับเพราะว่าครูจะเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ไงเหมือนตอนที่ครูทายใน quiz Blooket อะนะครับเห็นไหมครูเลือกอันนี้นะครับเห็นไหม มันก็จะขึ้นมาเลยแต่ว่าแผนภูมิเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันยังไม่ขึ้นมันยังไม่โชว์เห็นไหมครับแผนภูมิเปอร์เซ็นต์มันยังไม่โชว์ทำยังไงล่ะ ก็ เนี่ยนะครับ ยอดขายก็ได้นะครับ เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบยอดขายนะครับ ตารางเปรียบเทียบยอดขายเราก็พิมพ์ไปหน่อยก็ได้นะครับตารางเปรียบเทียบยอดขาย เราเปลี่ยนชื่อได้นะครับเราเปลี่ยนสีได้นะครับเราเปลี่ยน เนี่ยเปลี่ยนสีกราฟเปลี่ยนสีอะไรเนี่ยเป็นชุดสีเนี่ยเราเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ รวมไปถึงเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนสีข้อความนะครับเนี่ยสีข้อความอยากให้เป็นสีแดงหรืออะไรก็ได้เปลี่ยนได้หมดนะครับอันนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวพวกเราลองไปเล่นดูนะครับ แล้วทีเนี้ยเราอยากรู้ว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยากจะดูทำยังไงครับกดบวกเลยครับ แล้วเราก็มาเลือกคำว่าอะไรครับ ป้ายชื่อข้อมูลนะครับหรือ data label นะครับแล้วก็คลิกมาตรงนี้เราก็ไปดูเลือกตัวเลือกเพิ่มเติมเลยแล้วกันหรือจะแบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับคำบรรยายพร้อมภาพของข้อมูลแบบนี้ก็ได้กบทอด 26% หรือบางทีเราอยากจะเลือกเฉพาะค่าเช่น ค่าตรงนี้เราไม่เอาราคาเราไม่เอาเราอยากได้แค่เป็นอะไรครับเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็จะบอกมาแบบนี้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือจะเอาทั้งราคากับเปอร์เซ็นต์ก็ได้หรือจะเอาชื่อด้วยนะครับก็ได้เหมือนกันหรือชื่อชุดข้อมูลด้วยก็ได้เหมือนกันแล้วก็ไปตั้งชื่อชุดข้อมูลได้นะครับค่าจากเซลล์นะครับอันนี้ข้ามไปนะครับเห็นไหมเราเลือกได้หมดเลยคีย์คำอธิบายแผนภูมินะครับก็มีเหมือนกันนะครับลองดูนะครับตรงนี้นะครับแต่ของครูเนี่ยจะเอาเป็นราคากับเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จากตารางเราก็ดูได้เลยว่าอ๋อยอดขายไก่ทอดเราเยอะมากนะครับ 53% ครึ่งหนึ่งเลยนะครับแสดงว่าไก่ทอดร้านเราอร่อยนะครับอะไรเงี้ยเราก็จะไปวิเคราะห์กับร้านค้าของเราได้ต่อไปในอนาคตว่าเราจะต้องการทำอะไรวางแผนการตลาดให้มันดีขึ้นหรืออะไรยังไงนะครับนี่คือตารางนะครับรวมไปถึงเห็นไหมนะครับมีพวกรูปแบบดีไซน์นะครับแผนภูมิดีไซน์แผนภูมิเนี่ยนะครับเยอะแยะเลยเห็นไหมครับลองไปเลือกดูก็ได้เนี่ยเปรียบเทียบนะครับเนี่ยอันไหนสวยก็ลองไปเล่นๆดูนะครับอ่ะครูทำให้ดูเป็นคร่าวๆแล้วเสร็จสุดท้ายก็คือใส่ชื่อครับนายสรันสังทองนะครับม.5/10 5/0 เลขที่ นะครับ1 2 3 4อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เทสีไปซะหน่อยก็ได้นะครับเป็นชื่อ นายสรันสังทอง ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือบางคนบอกอ๋อครูครับผม insert ได้ไหมแทรกนะครับแทรกอะไรครับแทรกกล่องข้อความหรืออักษรศิลป์เลยไหมล่ะเอาแบบสวยๆเลยครับครูครับนี่เลยครับนายสรันสังทองนะครับม.5/0 เลขที่1 2 อ่ะตัวใหญ่ใช่ไหมล่ะตัวใหญ่แล้วก็คุมไงนะครับย่อลงมาให้มันเล็ก อ้าวเบี้ยวแล้วอ้าวลืม กดปึ้งนะครับ ทำให้มันเล็กหน่อยนี่ก็ย่อไปเนี่ยนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เราอะนะครับสลันสังทองเมื่อกี้มองไม่เห็นนะสังทองเลขที่1 2 3 4แบบนี้ครับ อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เราครับแล้วแต่เรานะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วสุดท้ายก็เซฟนะครับกดไฟล์นะครับบันทึกเป็นนะครับ save as แล้วก็ไปเลือกนะครับเรียกดูหรือ browse นะครับเซฟไว้ที่ desktop ก็ได้นะครับ งาน Kru-Peat ก็ได้หรือตั้งชื่อเราก็ได้นะครับงาน Kru-Peat สลันสังทอง นะครับ 5 5/0 เมื่อกี้500นะครับเลขที่1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยก็ได้กดเซฟบันทึกครับ อ่ะ นะครับแค่นั้นเองเราก็เอาไฟล์งานเนี่ยไปส่งใน Classroom นะครับซึ่ง นะครับ ซึ่ง Classroom เนี่ยนะครับ ตะครู่นะครับ ซึ่ง Classroom เนี่ยอยู่ใน นี้อ่ะโอเคเนี่ยครับ Classroom จะเป็นเนื้อหาของอย่างนี้นะครับชื่อว่าหน่วยการบ้านที่2เอ้ยหน่วยที่2การบ้านครั้งที่1นะครับงานในคาบเรียนเนี่ยอย่างของเพื่อนเขาก็ส่งกันมาบ้างแล้วเห็นไหมครับเพื่อนห้องอะไรเนี่ย5/2ก็ส่งกันมาบ้างแล้วนะครับไปส่งในหัวข้องานนี้โอเคนะครับอันนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย20นาทีนะครับสอนแบบติด speed เลยนะครับอย่าลืมนะครับตอนกลางวันถ้าว่างขึ้นมาทำได้นะครับตอนกลางวันว่างขึ้นมาทำได้บอกครูเดี๋ยวครูเปิดห้องให้แต่ว่าโทรก่อนล่วงหน้าก็ได้นะครับหรือบอกก่อนสักวันหนึ่งนะครับเผื่อวันนั้นกลางวันครูไม่อยู่นะครับครูจะได้ฝากให้คุณครูท่านอื่นช่วยบอกช่วยเปิดห้องให้พวกเรานะครับโอเคเนาะแล้วยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะครับในห้องเรียนนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามตัวจริงได้นะครับหรือกด forward ย้อนกลับไปดูนะครับช้าๆก็ได้นะครับเพราะว่าครูพูดค่อนข้างเร็ววันนี้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันที่ห้องเรียนครับนักเรียนม.5 ทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย